การเปลี่ยนสกุลหลังการสมรสนั้นไม่ห้ารอมครับหลักฐานหลักๆที่มีผู้นำเสนอคือหะดีษที่ว่าไม่มีผู้ใดอ้างตัวหาผู้ที่ไม่ใช่พ่อตนทั้งที่รู้ดีอยู่แล้วนอกจากเขาได้แสดงความเนรคุณกุฟุตและผู้ใดที่อ้างตนถึงกลุ่มคนใดที่เขาไม่ได้มีเชื้อสายด้วยเขาจงเตรียมที่อยู่ในไฟนรกบันทึกโดยอันบุคอรีคำอธิบายหะดีษนี้ห้ามการสมอ้างเชื้อสายหมายถึงห้ามอ้างตนเป็นลูกโดยเท็จส่วนประโยคหลังเรื่องการสมอ้างเป็นสมาชิกของกลุ่มคนใดก็เป็นส่วนขยายที่มีเป้าหมายแบบเดียวกับประโยคแรกนั่นคืออิสลามไม่ต้องการให้เชื้อสายปะปนโดยระบบการเรียกขานของสังคมอาหรับคือชื่อตัวบวกชื่อพ่อบวกชื่อเผ่าตระกูลการอ้างว่าตนเป็นลูกใครทั้งที่เขาไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆของตนถือเป็นสิ่งที่อิสลามห้ามเอาไว้กรณีนี้อิบนุฮายัดอ้างจากผู้อธิบายบุคอรีบางท่านว่าผู้อธิบายบุคอรีบางคนกล่าวว่าการใช้คำว่ากุฟุตในที่นี้หมายถึงโกหกต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่กาเฟสเสมือนหนึ่งเขากำลังบอกว่าอัลลอฮ์สร้างฉันมาจากน้ำเชื้อของนายกอแต่ความจริงพระองค์สร้างมาจากนายขอท่านอบูฮุรอยเราะห์กล่าวไว้ตามบันทึกของอันบุคอรีว่าอย่าได้หมางเมินต่อบรรพบุรุษของพวกท่านผู้ใดไม่พึงใจต่อบิดาของตนเขาได้เนรคุณกูฟุตแล้วรายงานนี้มาสนับสนุนสิ่งที่นักวิชาการอธิบายเอาไว้ว่าความมุ่งหมายของหะดีษคือการที่บุคคลเรียกขานตนเองด้วยชื่อตัวบวกชื่อคนอื่นโดยพาดพิงคนนี้ว่าเป็นพ่อทั้งที่ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นอิบนุฮายัดอ้างจากอิบนุบัตตอนว่าความมุ่งหมายจริงๆแล้วหมายถึงคนที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ของตนเองออกจากพ่อแท้ๆของเขาไปสู่คนอื่นทั้งที่รู้แก่ใจมีเจตนาและไม่ได้ถูกบังคับแต่ประการใดโดยระบบที่อิสลามต้องการยกเลิกคือระบบอุปถัมภ์แบบลูกบุญธรรมที่ในยุคยาฮิลียะห์จะมีการเรียกขานกันเสมือนเป็นพ่อลูกแท้ๆแม้กระทั่งการให้รับมรดกและอาจรวมถึงการห้ามแต่งงานกับอดีตคู่ครองของคนที่ได้ชื่อว่าลูกหรือพ่อด้วยทั้งที่ไม่ใช่เชื้อสายจริงดังนั้นอัลลอฮ์จึงกำหนดให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งงานกับท่านหญิงไซนับบินตุยะชินที่เคยเป็นภรรยาของเซสอิบนุฮาริสะคนที่ในสังคมยุคนั้นมองกันว่าเป็นลูกของนบีมุฮัมมัด การบัญญัติให้แต่งงานกันก็เพื่อทำลายระบบลูกบุญธรรมนี้เองการเรียกขานนิสบะห์ก็อยู่ในข่ายนี้ท่านอิบนุบัตตอนกล่าวว่าในยุคยาฮิลียะห์ผู้คนไม่ขัดข้องอันใดที่จะมีใครรับลูกคนอื่นมาเป็นลูกของตนแล้วถูกเชื่อมโยงว่าเป็นลูกของคนคนนั้นกระทั่งอายะนี้ถูกประทานลงมามีใจความว่าพวกเจ้าจงเรียกขานพวกเขาตามชื่อพ่อพวกเขาจะเป็นสิ่งที่ยุติธรรมกว่าสำหรับอัลเลาะห์กับอายะและพระองค์ไม่ได้ทำให้ลูกเลี้ยงที่อ้างกันของพวกเจ้าเป็นลูกของพวกเจ้าลงมาถึงตอนนั้นแต่ละคนก็เริ่มเชื่อมโยงตนเองเข้ากับพ่อที่แท้จริงและละทิ้งการเชื่อมโยงตนเองเข้ากับพ่อเลี้ยงจะเห็นว่าหะดีษนั้นมีเนื้อหาต้องการทำลายประเพณีเดิมของชาวอาหรับยุคยาฮิลียะห์ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนเผ่าเปลี่ยนนามสกุลหรือเปลี่ยนนิสบะห์อิบนุฮายัดอ้างจากอิบนุบัตตอละละความหมายของสองหะดีษข้างต้นไม่ได้หมายถึงว่า ใครก็ตามที่โด่งดังเป็นที่รู้จักผ่านการเชื่อมโยงกับคนที่ไม่ใช่พ่อจริงจะเข้าอยู่ในโทษที่หะดีษระบุ กรณีเช่นท่านอันมิกดาดอิบนุอัตว่าการเปลี่ยนนามสกุลนั้นเป็นเรื่องของประเพณี ชาวอาหรับในยุคสลัฟก็มีการใส่ชื่อเผ่าที่ตนไม่ได้มีเชื้อสายเช่นกัน โดยผ่านขั้นตอนบางอย่างเช่น การย้ายเข้ามาอยู่ด้วย การรับอิสลาม การปล่อยทาส การเป็นพันธมิตรกัน และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้บุคคลสามารถใช้ชื่อเผ่า ซึ่งเทียบได้กับนามสกุลในยุคปัจจุบันของคนที่เกี่ยวข้องได้ แม้ไม่ได้สืบเชื้อสายมาจากเผ่านั้นจริง ตัวอย่างเช่นอิหม่ามอันบุคอรี มีนามสกุลว่าอันโยฟี ทั้งที่ตนไม่ได้มีความเกี่ยวพันทางเชื้อสายกับเผ่าโยฟะ แต่เพราะปู่ทวดของท่านรับอิสลามกับคนในเผ่านั้นฮาติบอิบนุอบิบันตะอะ ซึ่งเป็นสอฮาบะ และก็ถูกนับว่าอยู่ในเผ่ากุเรชทั้งที่เป็นคนตระกูลลักเป็นอันกอดีอียัตกล่าวว่าเป็นเหตุจากการเป็นพันธมิตรกันและอาศัยใกล้ชิดกัน กรณีอันมิกดาดนั้นซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อชื่อท่านคืออันมิกดาดอิบนุ
อัสวัด
แต่พ่อจริงๆของท่านคืออัมอิบนุสลบะอันบรอวี อันกรก่อชั้นดีกล่าวถึงประเพณีชาวอาหรับที่มีการข้ามเผ่าเปลี่ยนนามสกุลอันเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในอิสลามและยุคต้นว่า ประการที่ห้าถ้าคนคนหนึ่งอยู่เผ่าหนึ่งแล้วเข้าไปอยู่กับอีกเผ่าพ่อท่านเป็นพันธมิตรกับเผ่ากินดะ และคนที่เลี้ยงท่านมาชื่ออันอัดวัดอิบนุอับดิยาคูดอัสซุรี โดยอุลามะตอบว่ากรณีของท่านก็ยังไม่ถือว่าค้านกับหะดีษเพราะเป็นชื่อที่โด่งดังให้มองเป็นเรื่องตรีบไม่ใช่นิสบะดูฟัตหุนบารี สิบสองทับห้าสิบห้า ห้าอันก้อนก็ชันดีกล่าวถึงประเพณีชาวอาหรับที่มีการข้ามเผ่าเปลี่ยนนามสกุลอันเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในอิสลามและยุคต้นว่าประการที่ห้าถ้าคนคนหนึ่งอยู่เผ่าหนึ่งแล้วเข้าไปอยู่กับอีกเผ่าก็เป็นไปได้ที่เขาจะอ้างอิงตัวเองเข้ากับเผ่าแรกหรือเผ่าหลังก็ได้ทั้งที่เชื้อสายมีแค่แบบเดียวหรือจะอ้างชื่อสองเผ่าพร้อมกันไปเลยก็ได้นั้นการเข้าไปอยู่กับฝ่ายชายหรือการแต่งงานก็ถือเป็นยิวานการเคียงคู่แบบหนึ่งการจะเปลี่ยนนามสกุลหรือเลือกอันหนึ่งอันใดหรือใช้ทั้งสองก็ย่อมทำได้เช่นกันเป็นเรื่องของการตรีบหรือแจ้งข้อมูลให้ทราบไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนพ่อหรือสับเชื้อสายแต่ประการใดสิ่งที่ศาสนาห้ามคือการเปลี่ยนเชื้อสายการสับเปลี่ยนพ่อเสมือนการอ้างว่าตนมาจากน้ำเชื้อของคนหนึ่งแต่จริงๆมาจากอีกคนหนึ่งทีนี้ลองคิดตามถึงสิ่งที่จะเกิดตามมาถ้าเราเข้าใจผิดในเรื่องนี้ก็คือเราจะไม่สามารถตั้งนามสกุลใหม่ได้มันจะตกฮุกมฮารอมเช่นกันรอบเปลี่ยนนามสกุลเท่ากับเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนเชื้อสายมันจะโดนทั้งหญิงที่แต่งงานแล้วเปลี่ยนนามสกุลและชายหรือหญิงที่ต้องการตั้งนามสกุลใหม่ก็เป็นการเปลี่ยนนามสกุลเช่นกัน การที่ใครตั้งนามสกุลใหม่จะถือเป็นการตัดตอนเชื้อสายเท่ากับบอกว่าตนเองเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่เพราะเป็นนามสกุลที่อาจไม่เคยมีมนุษย์คนใดใช้มาก่อนซึ่งผมไม่คิดว่ากลุ่มผู้พูดจะมองเช่นนั้นเป็นที่รู้กันว่าบรรพบุรุษเราหลายตระกูลก็มาจากพ่อเดียวกันแต่ก็มีเหตุบางอย่างให้ตั้งนามสกุลขึ้นมาใหม่ถ้าวายิบต้องเปลี่ยนกลับเราจะต้องกลับไปท่อนไหนแล้วนั่นใช่ท่อนดังเดิมจริงหรือไม่และที่ว่าดังเดิมนั้นวัดจากอะไรดังนั้นการเปลี่ยนนามสกุลในหญิงสามารถกระทำได้ครับไม่เข้าข่ายจุดประสงค์ที่หะดีษห้ามเอาไว้คนละเหตุผลคนละบริบทคนละเป้าประสงค์ดูหน้างานจากซอฮาบะสลับและการอธิบายของอุลามาเสริมนะครับ